ราม แมน
มองดู
ราม
มองดู โบ
ตามเข้ม ราม
มองดู
ราม แมน
มอง
ดูฉันด้วยเนี่ย จะหมดลม
สีกา เสียงอะไรดังหน้าบ้านไปดูสิ
ฮะ อะไรเนี่ยฉันก็
ใช่แขกเราหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่แขกเราก็ไล่เข้าไปถ้าใช่แขกเราก็เชิญเขาเข้ามา
โอ้ยฉัน
เร็วๆนี่
คนเดียวเลยเนี่ยโอ้ยคนอื่นต้องเยอะตั้งแยะเนี่ยท่านพี่
หน้าที่ตัวเองบกพร่องแล้ว ยังจะมาบ่นอะไรอีก
โอ้แล้วน่ะ โอ้ ตายแล้ว เจอพระพอดี นมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
อันนี้กำลังจะเดินทางไปไหนล่ะเจ้าคะ
อ๋ออาตมาว่าจะไป จำแพจ้ะ
หา
จำวัด
ไปจำแพ
ธุดงค์
เราเช่าแพไว้
เช่าแพไว้
สวดมนต์
เดี๋ยวว่าตอนนี้ออกมาลืมซื้อเหล้าซื้อเบียร์เข้าไปจ้ะ
พระนี่ฉันเหล้าเบียร์ไม่ได้นะเจ้าค่ะ
ป่าเขาไอ้นี่เขาทำบุญแพจ้าทำบุญ
อ๋อเจ้าค่ะ
ตั้งใจสวดเล่น ค้างคืนก่อน
5 คืนซะก่อน แล้วจะกลางวันจะเล่นน้ำสักหน่อย
หลวงพี่เจ้าขาคือว่า ตอนนี้ที่บ้านเนี่ยจัดงานแต่งงานเจ้าค่ะ
เอาเลย
ลูกชายกับหลานสาวจะแต่งงานกัน
จ้ะ
คือ ดิฉันลืมนิมนต์พระ ว่าแต่หลวงพี่เนี่ยพอจะมีเวลาว่างไหมเจ้าคะ
อ้าว ก็พอจะว่างอยู่จากคุณโยม
ว่าจะ นิมนต์ฉันหอนะเจ้าค่ะ
นิมนต์ฉันหอ
เจ้าค่ะ
หอใครละหอโยมไง
ไม่ใช่เจ้าค่ะคือจะให้มาสวดอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะเจ้าค่ะ
อ๋อสวดอ่ะใช่ใช่ใช่แต่ว่าไองานกระทันหันอย่างนี้เรื่องปัจจัยว่าไงจ๊ะคุณโยม คุยกันก่อนเรื่องเงิน
เรื่องนั้น ไม่ต้องห่วงเลยเจ้าค่ะเดี๋ยวมา เดี๋ยวเหมาเลย4 องค์ 2,000 ใส่ซองเลยเจ้าค่ะเหมา
เมาเลย
เลยเจ้า
พระไม่ใช่รถตุกๆนะ
เดี๋ยวใส่ซอง
รับไว้เลยจ้ะคุณโยม
โอ้
ไหนอาสนะเตรียมไว้หรือเปล่า
นิมนต์ขึ้นบ้านเลยเจ้าค่ะ
เป็นไงฮะ
เจริญพรญาติโยม
เจอพระพอดีเลยท่านพี่
นิมนต์พระได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
อ๋อนิมนต์ครับนิมนต์นิมนต์
เจริญพรเจริญพร
ได้มากี่องค์ละฮะ
เห็นมา4 องค์อะ
สี่องค์แล้วนี่สองอีกสองไปไหนล่ะ
ก็กำลัง
หลวงพี่ครับนิมนต์ครับ
เอ้า หลวงพี่ นิมนต์นะ
ทำไมเดินแบบนี้ครับเนี่ย พระใหม่เหรอครับ
พระใหม่จากคุณโยมนุ่งผ้า
อ๋อ
ตึงไปหน่อย
ระวังนะครับบันไดบ้านผมมันชันนะ
ก้าวไม่ค่อยออก
ระวังหลวงพ่อ
เอามา พอดีว่าหลวงพี่นะเขาเป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่งอะไรครับ
คนกับนกเพนกวิน
ไม่ใช่
โอ้โหแล้ว
ความสูงด้วยลูกครึ่งไทยเขมร
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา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  อ่ะเร็วเร็วอ่ะเก่งคนเก่งอ่ะขึ้นมาเร็ว
เฮ้ย โอ้โห
หลวงพี่ครับ
นั่งสิเป็นพระประธานไงล่ะเราอ่ะ
หลวงตา
แล้วอีกองค์ละครับ
หลวงตาล่ะ
อ้าว อันนั้น โอ้แล้วนั่ง หลวงตาแก่แล้วแก่แล้ว แก่แล้ว
โอ้นี่ อาพาธปะครับเนี่ย
อ๋อใช่จ้ะ
หลวงตาบันไดบ้านผมมันชันนะ
ไหวไหวยังแข็งแรงอยู่ยังแข็งแรงอยู่เอามาหลวงตามาขึ้นมาเอา29อีก29หลวงตาเอามาหลวงตาขึ้นมาอีก39อีก39ลง ไปช่วยสิลงไปช่วย
หลวงพี่ ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวผมไปช่วยเองก็ได้หลวงพี่ไปนั่งไปท่าทางจะลำบาก ไอ้อีตะไลอันนี้เมื่อไหร่จะยิงที
พี่ผู้เกตเขา
มาเดี๋ยวผมช่วยเองหลวงตา เข้าใจเอาวอลเปเปอร์โบสถ์มาใส่เป็นกางเกงนะหลวงตานะ
โอ้โห ทำไมอ่ะ
เอาอีโน
เกตท่านแข็งแรง
หลวงตาเท้าผ่านเกตไปเลยอะ
พระ
อะไรหลวงตาสงสัยอะไร โอ๊ย ไม่ใช่กอบ
เฉียวจมูกไป
ใจหาย ใจ
เฉียวจมูกไปนิดเดียว ดีนะจมูกบวมเลย
ลูกไปเอาน้ำมาถวายพระไป
ได้ค่ะ
พี่ เจ้าภาพเขาใส่ซองรูปเท่าไหร่
เอา เขาพูดไปไม่ได้ยินแล้ว
ไม่ได้ยิน
เขาให้มา 2,000 ให้มาแบ่งกัน นะ หลวงตา500ผม500สนธยา500คนขับรถอีก500และที่เหลือท่านก็เอาไป
หลวงพี่ องค์เท่าไหร่กันแน่
เอา ไม่ได้ฟังหรอก ฟังให้ดีๆเงิน 2,000 นะ แบ่งกัน4องค์ หลวงตา500ผม500สนธยา500คนขับรถอีก500และที่เหลือท่านก็เอาไป
พี่ องค์เท่าไหร่กันแน่นะ
โอ้ ปัทยักษ์ ฟังให้ดีนะขอให้มา 2,000ให้มาแบ่งกันหลวงตา500ผม500สนธยา500และท่านอีก500
อืม และคนขับรถมึงอ่ะ
ติดมันไว้ก่อน เอาเยี่ยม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 
เฮ้ยโอ้โหหลวงตาเอาอยู่แล้ว
หลวงตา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 บีบไว้บีบไว้ อย่ารถตัวเองแล้วหลวงตาแก่เกินหลวงตาแก่เกินไป
โอ้โห
หลวงตา
ตายแล้ว
หลวงตา
ต้องขอโทษญาติโยมนะหูรุ่นหลวงตาไม่ค่อยจะดี
นี่อาพาธเหรอครับเนี่ย
ไม่ดูครับ
วันนี้ลืม
อาพาธแล้วทำไมไม่อยู่วัดล่ะครับ
เอา
อย่างนี้ต้องหาคนดูแลนะครับเนี่ย
มีคนดูแลอยู่ มีคนดูแลมีลูกศิษย์อยู่
อืม
มีลูกศิษย์วัดด้วยเหรอ
เยอะ มันเดินไปไหนของมันวะไอ้นะโมเนี่ยฮะ
ใครนะ
ไอ้นะโม
นโม
เฮ้ยลุกอีกแล้ว
เฮ้ยนะโมมาแล้ว
ไม่ใช่
หายไปไหนไม่รู้ หาไม่เจอเลย
ห
หาอะไรวะเนี่ย
หาอะไร
งูผมหายไปไหน
โทษหลวงเราเนี่ยเขาแตกตื่นกันอยู่นั่น
อุตส่าห์ใส่กระเป๋ามาหายไปแล้ว
นะโม
ที่นี่ต้องระวังหน่อยนะครับ
ทำไมเรา
ที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
เหรอ
ฉี่สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ
ห้ามฉี่ส่งเดช
เมื่อตอนหัวค่ำ แม่ลูกอ่อน ปวดฉี่ครับ
เออเหรอ
มือซ้ายก็อุ้มลูกด้วยกินนมด้วยครับ
อ๋อ
ไปนั่งฉี่เผลอแวบเดียวครับ
เป็นไง
เสียงร้องอี๊ดผมตกใจเลยครับ
ผีเข้า
ลูกกัดหัวนมครับ
นึกว่างู
เกี่ยวหาอะไรกันนั่งฉี่
โอ้ รถห้องน้ำมีนะครับเชิญนะครับแต่ลิเกใกล้เลิกต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ
เชิญได้ ทำไมต้องระวังด้วยลูก
ผมเคยเข้าไปแล้วครับตอนลิเกใกล้เลิกครับ
เหรอ
พอนั่ง อึได้ รถออกครับ ไปโผล่อีกทีเทศบาลเลยครับ
ไม่ค่อยดีไอ้หนู
ไม่ค่อยดี
ดูแลหลวงตา
โอ้ที่นี่มายากเหลือเกินครับ
ทำไมอ่ะ
นะโมขับมอเตอร์ไซค์มาเข้าไม่ถูกครับ
อ๋อ
เลยจ้างวินมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง
เออมา
ให้นำมาครับ
เออ
เขาบอกเก็บตังก่อน300
โอ้โห
และเขาก็ขับนำทางผมไปครับ
เออ
พอเลี้ยวโค้งได้หายไปเลยเห็นหลังไวๆผมก็กะว่าผมโดนโกงแน่แล้วครับ
เออ
ผมก็เลยบิดมอเตอร์ไซค์กวดเลยครับ
เออ
พอติดไฟแดงผมเห็นแล้วผมลงไปต่อว่าเลยครับ
มึงว่ามันเลย
น้าเอาตังค์ผมไปน้าจะหนีผมเหรอ
เอ้ยไม่ต้องอย่างนั้น
เขาเปิดหมวกกันน็อกมาผมขาอ่อนเลยครับ
อ๋อทำไมอ่ะ
ตามผิดคันครับ แย่เลยครับ
มันใส่เสื้อกั๊กเดียวกันนะ
ใครก็ได้ช่วยทีครับ
ช่วยอะไรอะลูก
เอาแมวป่วยไปโรงพยาบาล
ไม่ใช่ หลวงตา
อ๋อหลวงตา
ที่เองดูแลอยู่เนี่ย
โอ้สาธุ
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปหาหมอนโมต้องไปหาหมอครับ
ไปหาหมอเลยลูก
หลวงตา
หมอนะตรวจเบาหวาน
เป็นเบาหวานเหรอ
ใช่เมื่อกี้นโมไปฉี่มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกะว่าจะไปตรวจครับ
เอาแล้วเอาไปไหนแล้ว
ฉี่อะไรครับวันนี้เอามาด้วย
เอามาด้วย
หลวงตา
เยอะ
หลวงตาเอาฉี่ผมไปกินแล้ว หลวงตา
ขอโทษโดน
น้ำโมเล่นมุกไม่ค่อยซ้ำนะ หลวงตาอย่าคิดว่าเอาน้ำมาฝากไม่ได้นะครับ
ไอโมไม่ต้องไปตรวจแล้ว
ทำไมครับ
กูตรวจให้มึงเรียบร้อยแล้ว
ตรวจยังไงอ่ะ
น้ำมึงไม่มีเค็มเลยหวานล้วนๆ
เบาหวานรับประทานแล้วครับ
สะกิดบางนั้นรอพูดอยู่
โอ้ย แต่ว่าเดี๋ยวนี้น้ำโมร่างกายแข็งแรง มาที่นี่ตั้งใจจะเอายามาขายให้ พวกแม่แม่
มียามาขายให้แม่แม่เขาด้วยเหรอ
แม่แม่คนไหนเครียดนะครับ
เออ
แม่กินเช้ากินเย็นรับรอง
ดี
ตายสมใจเลย เป็นไรครับ
ตาไม่ดีตรงเนี้ยตาไม่ดี
อ๋อนี่หลวงตาเป็นต้อใช่ไหมครับเนี่ย
แกแล้วเป็นต้อ
ตาไม่ดีเอายานโมไปเลยครับ
เออดีใช่ไหม
อีกแล้วเหรอ
หยอดเช้าหยอดเย็นหายครับ
โอ้ยต่อหาย
ตาดำหายเหลือแต่ตาขาว
ขี้ขลาด
เป็นเบาหวานนี่ต้มกินเลยครับสองหม้อหายแน่นอนเช้าแก้วเย็นแก้ว
ว่าอาการหาย
หม้อหายครับ
อ้าว ทำไมหายซะแล้วนะ
ยาดีครับ
เออเจ้ายาไม่ดีจะหายได้ไงถูกไหม
ถูกต้องครับ
ว่างมากก็มึงเอาไปจับงูไว้
เออไปงูชื่ออะไรนะ
เชื่องเดี๋ยวกลับมาเองครับ
งูชื่ออะไรนะ
งูเองชนละที
เออ
เอามาจากวัด อันนี้ปล่อยฉันปล่อยให้มันไปเดินเล่นก่อน
ขับรถ
ไม่ทำร้ายไงชนละที
ครับผม ขับรถขับลาต้องระวังนะครับ
ทำไม
เมื่อตอนหัวค่ำ
เออ
หวาดเสียวหน้าดูเลยครับ มอเตอร์ไซค์ฝ่าไฟแดงครับ
เออ
10 ล้อตัดหน้าเลยครับผม
เป็นไง
เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด
โอ้ตายเลย
มอเตอร์ไซค์ก็ตาม10 ล้อไปแล้วครับ
แต่เอา
ไม่มีอะไรครับผม
แล้วเขาตัดหน้ากูนึกว่าอุบัติเหตุ
งั้นผมอาราธนาเลยแล้วกันนะครับ
อาราธนาเลยจ้ะ
ได้เลยครับ
นะโม
ครับ
เออ
เรียกผมทำไมเหรอ
ไอ้โมหายไม่ได้เรียกมึง
ไม่รู้เรียกหรือหมู
นี่
ไหลมันเป็นไรเนี่ย
หวาน
ไอ้โม
ครับผม
นั่งเก็บไข่มึงหน่อย ตั้งนะโมไม่ถูก
สายตา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ไม่
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
แหมเสียงดีจังนะอีดอกดิน ชื่อดอกดินนะครับ
มาอยู่มายุ่ง สูงเท่าไม่ยางไม่หักขวางทางตีหัวพระ มาอยู่มาอยู่ สูงเท่ามาเย็น พระมาเองเขาเรียกว่าพระตากา
ไม่ไปบวช
ต่อยกันสักยกไหมละโยม
ใจเย็นเลยหลวงพี่
พระตะกะเหรอ เจอกันเดี๋ยวเสร็จงานก่อนเดี๋ยวเจอกูแล้วกับพระตะกะ เดี๋ยวเตรียมรับ ศีลไปเลยคุณโยม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามโหนะ
สาธุไวดิ
ปานาปานูห้ามไม่ให้ขาปูฆ่ากิงกาถ้าเจอปลาช่อนตัวเท่าขาให้จับเอามาต้มยำ
รำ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 
อาทินาห้ามไม่ให้ลักทรัพย์ถ้าเจ้าของเขายังไม่รับจะพึงไปทำถ้าเจ้าของเขารับเงียบงำผ้าถุงดำจำนำได้
รำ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 
กาเมสุมิชาลูกเมียเขานาอย่าเข้าไปใกล้ถ้าผู้หญิงเขารักสมัครใจให้พากันไปเถิงบองเถิงบอง
พึมรำพึมรำพึมรำ
มุสาห้ามไม่ให้โกหกจะตกนรกหัวตามร่องถ้าโกหกได้เงินทองก็ให้ปองโกหกไป
พึมรำพึมรำพึมรำ
สุราแปลว่าเหล้าไม่มีเงินซื้อเขานะกินไม่ได้ถ้ามีเงินซื้อดื้อเขาใส่แดกให้ลาพัง
พึมรำพึมรำพึมรำ
ทุกติยันติยมเมียตะกี้ไปซื้อกะปิไม่ให้สตางค์
สาธุ
ตาติยัมปีกัสมาสิลังวิโสทะเยมอน
สาธุ อ๋อ
นิมนต์พระชุดนี้แถมรำอีกหนึ่งชุด
มีลำให้ด้วยเหรอ
ร้อง
มีลำ โอ้เจ้ากล้วยไม้เอ่ย
ลำในท่าด้วย
แต่ก่อนนี้เคยเป็นกล้วยไม้ไพร ถึงจะเด็ดแซมผมชายได้ชมก็ชื่นใจ เด็ดที่ทิ้งที่แตกกิ่งแตกไม้เออ ชายไม้ชม ช่วงนี้
โอ้เจียมันนึกรอมันท่าอีติมาโกจินฮาลุงป๊อบอีนี่ตุงพระนี่บ้านลุงป๊อบอีนี่ติปรอบอันตะป๊อบหวยกีอีนี่ตุงปรอบตรงตำรอยอันปรอยตะก้อยลุงป๊อบ ไอ้นี่ลูกป๊อกไอ้นี่ลูกป๊อกไม่ให้ไม่ล็อกเอาตะป๊อกขึ้นเมน
เพลงอะไรเอาตะป๊อกขึ้นเมน
เพลงอะไร เอ้ยโหหลวงพี่ยืนดีๆหน่อย
ขอเสียงปรบมือให้กับวงปี่พาทย์
หัวแหลมเป็นเทียนพรรษาเลยนะครับ
หัวไหนอ่ะ
หัวบน หัวบนครับ
หัวล่างคงใช้ไปมั่งแล้วเสีย
หลวงตา
นะ
เสร็จแล้วต้องรีบกลับนะครับ
ทำไมอ่ะ
กลับไปไหน
เดี๋ยว 4 ทุ่มหลวงตาเดี๋ยวผมต้องต้มน้ำร้อนให้หลวงตาอีกครับเนี่ย
เอ้ยแล้วไปกินกาแฟอะไรตอนกลางคืนหลวงตา
กินมาม่าครับ ยาเบาหวานครับ
ไม่บอกให้ใครรู้จ้ะ
กินได้เป็นน้ำปานะ อ้าวคุณโยม เตรียมรับพรไปนะจ๊ะ ช่วยกันนะช่วยกันแทนแมนหน่อยนะ ช่วยกันแทนแมนนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เหลอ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 
ฮะ
แทนแมน
เดี๋ยวก่อนเกือบไปแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
มัวแต่เคาะไมค์หลวงพี่ก่อน
ช่วยกันแทนมานะช่วยกันนะมาเป็นทีม
ไม่ไก่แล้วดูไม่ไก่
หักกิ่งโพ เอามาทำพาย ซิวก็หาย เดี๋ยว ยังไง โอ้โหนานๆจะออกงานสักที มาแหลมมาเหลิมอะไรไม่รู้ เสียงไม่ได้เข้ากันเลยไหนลองแทนแมนสิ
แทนแมน
แทนแมน
เสียงเดียวกันเลย
แทนแมน แทนแมน
ก็ได้นี่หว่า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คุณโยม หักกิ่งโพ
แทนแมน
เอามาทำพาย
แทนแมน
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวกลับวัดตัดเงินเดือนแม่งซะที อย่าให้ผมรู้นะว่าใครไม่เข้าพวก ลองสิ
แทนแมน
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 แทนแมนด้วย ไอ้หนูนโม
ครับ
เดี๋ยวเองคอยฟังนะ
ได้ครับ
ถ้าเกิดใครแหลมขึ้นมามึงบอกหลวงพี่เดี๋ยวหลวงพี่จัดการ
เดี๋ยวผมจัดการให้เลยครับ
หักกิ่งโพ มึงคนเดียว
ไปนั่งไกลๆไป
ทำไมครับ
หายนี่เตะควบเลย
หักกิ่งโพ เอามาทำพาย สิวก็หาย เอาไม่ยายเข้ามาแทน เอาหักกิ่งโพ เอามาทำพาย สิวก็หาย เอาแม่ยายเข้ามาแทน อายุวันโนสุขังพระลัง
สา
พอถึงช่วงนี้เมื่อได้โอกาส
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
พระปลอม
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง
พี่